ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพและก็สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ที่ท่านได้ติดตามชม ชุมทางแห่งความเชื่อนะครับในช่องนี้เราจะนำท่าน ดำเนินชีวิตคริสเตียนตามพระวจนะธรรมของพระเจ้าดำเนินโดยความเชื่อนะครับซึ่งพระวจนะของพระเจ้า ได้ ชี้ทางเราว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตโดยความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตตามพระวจนธรรมของพระเจ้านะครับเพื่อที่จะให้พระเจ้าสามารถทรงใช้เราได้นะครับวันนี้ผมพันตำรวจตรีศักรพีจอมหงส์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรแบปติสต์นานาชาติหัวหินมีความยินดีที่จะ แบ่งปันพระพรกับท่านนะครับในเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งดีมากๆนะครับเราจะมาดูพระวจนธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับ ในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปดนะครับดูที่จอนะครับ ท่านทั้งหลายจงเป็นคนใจหนักแน่น จงระวังระไวให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือพญามารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงโตคำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้นะครับ ในฐานะที่ เราเนี่ยได้บังเกิดใหม่ ทันทีที่ คุณต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณนะครับคุณได้บังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณนะครับได้เข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้า ได้เป็นโอรสของพระเจ้ากษัตริย์เหนือกษัตริย์นะครับ คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่และชีวิตใหม่เนี่ยจะเป็นชีวิตที่น่าตื่นเต้นนะครับชีวิตใหม่จะเป็นชีวิตที่มีรางวัลรออยู่นะครับแล้วชีวิตใหม่เนี่ยก็มีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์นะครับชีวิตคริสเตียนเนี่ยแตกต่างจากชีวิตของผู้ที่ไม่เชื่อนะครับชีวิตของผู้ที่ไม่เชื่อเนี่ยเป็นชีวิตที่ยังเป็นโมฆะนะครับตราบใดที่จิตวิญญาณยังไม่ได้บังเกิดใหม่ตราบนั้นยังเป็นมนุษย์ธรรมดายังเป็นคนดิบตายไปตกนรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะทำอะไรมาไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่า เพียงแค่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วตายตกนรกนั่นคือชีวิตไม่ได้รับผลใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับแต่เมื่อท่านได้ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วการบังเกิดใหม่นี่เข้าสู่สถานการณ์ใหม่เข้าสู่ชีวิตใหม่เข้าสู่ครอบครัวใหม่เข้าสู่แผนการที่พระเจ้าวางไว้สำหรับคุณแล้วนะครับ พระเจ้ามีแผนการและมีพระประสงค์สำหรับชีวิตของคุณนะครับ แล้ว แผนการพิเศษที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเราเนี่ย คนอื่นไม่สามารถที่จะมาร่วมแจมด้วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการพระเจ้าในชีวิตของเราก็มีแต่เราเท่านั้นที่จะต้องค้นหาให้พบ และเมื่อค้นหาให้พบแล้วก็มีแต่เราเท่านั้นนะครับคุณคนเดียว ที่จะต้องทำมันให้สำเร็จนะครับ มีเหตุผลว่าหลายคนถามว่าทำไมเมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วทำไมพระองค์ยังให้เราลำบากอยู่ในโลกนี้ไม่รับเราไปสวรรค์เลยทันทีนะครับ ก็มีบางคนพระเจ้าก็รับไปสวรรค์ทันทีมีเหมือนกันนะครับรับเชื่อวันนี้พรุ่งนี้ถูกรถชนตายก็ไปสวรรค์เลยนะครับแต่ว่าเมื่อคุณยังมีชีวิตอยู่ยังหายใจอยู่เนี่ยแสดงว่าพระเจ้ามีแผนการนะครับพระองค์ยังไม่ได้รับคุณขึ้นสวรรค์ทันทีที่คุณได้รับความรอดก็เพราะว่าพระองค์ยังต้องการที่จะให้คุณได้รับบำเหน็จต้องการให้คุณได้รับใช้พระองค์นะครับ และต้องการให้คุณทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณให้สำเร็จ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ชีวิตคนที่มีความสุขที่สุดชีวิตคริสเตียนที่มีความสุขที่สุดก็คือคริสเตียนที่ค้นพบพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเขาแล้วว่าพระเจ้าต้องการให้เขาเป็นอะไรนะครับ และเมื่อค้นพบพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วเขาพยายามบากบั่นเดินหน้าอย่างสุดกำลังบากบั่นภาคเพียรมีความวิริยะมีความพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายจุดประสงค์ของพระเจ้าให้ได้ แต่ถ้าคุณยังไม่ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณ ให้คุณอ่านพระวจนะของพระเจ้าศึกษาพระวจนะของพระเจ้าให้มากต่อไปแล้วก็ไปประชุมที่คริสตจักรนะครับดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพบพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณนะครับ เมื่อพระเจ้าเลือกคุณให้ออกมาจาก ชาวโลกนะครับมาเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ในชีวิตของคุณแล้ว วันนี้นะครับ ผมขอเตือนคุณนะครับว่า ซาตานซึ่งเป็นศัตรูของพระเจ้าและศัตรูของคริสเตียนและมนุษย์ทุกคนนะครับซาตานต้องการที่จะทำลายแผนการของพระเจ้า สำหรับชีวิตของคุณด้วยนะครับซาตานต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของคุณล้มเหลวซาตานต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีประโยชน์ ต่ออาณาจักรของพระเจ้า ไม่มีประโยชน์ต่อคริสตจักรซาตานต้องการทำลายนะครับต้องการทำลายความชื่นชมยินดีไปจากคุณ เมื่อคุณเชื่อในพระเจ้าเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณมีความชื่นชมยินดี คุณมาคริสตจักรคุณมีความชื่นชมยินดีคุณนมัสการพระเจ้าคุณมีความชื่นชมยินดีซาตานต้องการทำลายความชื่นชมยินดีไปจากคุณ เพราะเมื่อคุณมีความชื่นชมยินดีจิตวิญญาณคุณ แข็งแรงขึ้นซาตานไม่ต้องการ ซาตานต้องการทำลาย ซาซาตานต้องการทำลายความต้องการหรือแรงจูงใจในการรับใช้พระเจ้าของคุณ ถ้าคุณมีความร้อนรนมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำความดีในการที่จะรับใช้พระเจ้าในการที่จะรับใช้คริสตจักรในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นซาตานต้องการทำลายความ กระตือรือร้นของคุณซาตานต้องการทำลาย ความพยายามกระทำความดีของคุณนะครับซาตาน ต้องการที่จะเอา อะไรก็ได้ที่จะเกิดประโยชน์กับพระเจ้าในตัวคุณซาตานต้องการทำลายและเอาออกไปนะครับซาตานต้องการนำ การนมัสการพระเจ้าการสรรเสริญพระเจ้าออกไปจากชีวิตคุณขณะที่คุณร้องเพลงเล่นดนตรีอย่างมีความสุขซาตานไม่ต้องการให้คุณมีความสุข และยังมีวิธีอีกมากมายนะครับที่ซาตานพยายามทำให้คุณยอมแพ้ ในการที่คุณจะใช้ชีวิตของคุณเพื่อ เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าหรือเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับพระเจ้าหรือเพื่อที่จะรับใช้คริสตจักรนะครับซาตานต้องการทำลายทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณมีศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นต้องดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลาย เมื่อเรามีศัตรูนะครับต้องเตรียมใจนะครับในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายจงเป็นคนใจหนักแน่น ใจหนักแน่นนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ใจเสาะนะครับตรงกันข้ามกับใจหนักแน่นก็คือใจเสาะเหมือนปลาซิวเพราะฉะนั้นใจหนักแน่นเนี่ยก็คืออ่าใจที่มีความอ่ามีความมีความมีความสุขุมนะครับมีความระมัดระวังนะครับหนักแน่นก็คืออ่าไม่ไม่เกิดอารมณ์ง่ายๆนะครับหนักแน่นไว้นะครับเหมือนหนักแน่นเหมือนขุนเขาไม่โมโหไม่ฉุนเฉียวง่ายๆนะครับและไม่กลัวง่ายๆนั่นคือใจหนักแน่น นอกจากนั้นจงตื่นตัวนะครับจงระวังระวัยให้ดีนะครับพระวจนะของพระเจ้าเตือนว่าจงระวังระวัยให้ดีลักษณะของการระวังระวัยหมายความว่ายังไงนะครับระวังระวัยหมายความว่าคุณจะต้องมองทุกอย่างอย่างระมัดระวังเหมือนอย่างมีคนที่จะปองร้ายตอนนี้มันคนที่จะปองร้ายคุณมันเป็นซาตานนะครับเพราะฉะนั้นมองสถานการณ์รอบข้างด้วยความระมัดระวังว่าเราได้มีการป้องกันเพียงพอหรือไม่นะครับจงระวังระวัยให้ดีเพราะฉะนั้นให้ตื่นตัวทั้งความคิดให้คิดแบบพระเจ้านะครับมองให้มองฝ่ายจิตวิญญาณหูให้ฟังให้ดีนะครับเหมือนกับอยู่ในสนามรบนี่เขามองว่าศัตรูจะทำร้ายเขา ศัตรูก็ยังจ้องมองกำลังเล็งเป้ามาที่เขานะครับ sniper กำลังเล็งเป้ามาที่เขาเพราะฉะนั้นเขาจะต้องระมัดระวังและอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับด้วยว่าศัตรูของท่านคือพญามารนะครับศัตรูคือพญามารหรือซาตานนะครับวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงโตคำราม เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้เพราะฉะนั้นพญามารพยายามทำงานของมันและผมเรียนให้คริสเตียนทุกคนพี่น้องคริสเตียนทราบว่าพญามารซาตานทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่หลับไม่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อพระวจนะของพระเจ้าเตือนเราอย่างนี้นะครับเราต้องเป็นคนมีใจหนักแน่นนะครับแล้วก็พยายามระมัดระวังตัวเองในการดำเนินชีวิตนะครับให้เป็นเหมือนคนมีสติปัญญานะครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อต่อไปบอกกับเราว่านะครับในหนังสือสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยทำไมเราต้องมีใจหนักแน่นทำไมเราต้องระวังระวัยให้ดี ก็เพราะว่าศัตรูของเราคือพญามารนะครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบเอ็ดบอกความจริงกับเราว่า ทำไมเราระวังก็เพราะว่าเพื่อไม่ให้ซาตานมีชัยเหนือเรานะครับไม่ให้มันมีชัยชนะ เพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้วนะครับในการในการสู้ศึกทำสงครามเนี่ยก็คือถ้าถ้าเรามีความรู้นะครับรู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องรู้ วันนี้ผมจะนำท่านให้รู้เขารู้เรานะครับเรามารู้ว่าซาตานมันมีกลอุบายอะไรบ้างเพื่อเราจะได้เตรียมตัวและป้องกันกลอุบายของมันนะครับ ผมจะแบ่งปันกับพี่น้องมีประมาณ สามวิธีสี่วิธีนะครับมีสี่วิธีด้วยกันนะครับเพื่อที่ดูว่าพญามารซาตานเนี่ยมันใช้สี่วิธีนี้ซ้ำๆนะครับและมันฉลาดมากนะครับแล้วสี่วิธีนี้เวลามันใช้กับคริสเตียนก็ทำให้คริสเตียนคนนั้นล้มลงและก็ไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปได้นะครับมันใช้สี่วิธีนี้ได้ผลมาหลายพันปีแล้วนะครับ เราได้ศึกษาวิธีของมันนะครับ ซาตานใช้วิธีอะไรเพื่อที่จะให้ให้เราหลุดออกไปจากทางของพระเจ้าหลุดออกไปจากพระประสงค์ของพระเจ้าวิธีที่หนึ่งนะครับซาตานมันฉลาดนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเราแก้ไขไม่ได้เลย ซาตานจะเอาสิ่งนั้นมาย้ำเตือนเราและคอยจิ้ม คอยสะกิด คอยย้ำคอยพูดคอยคอยพูดจ้ำ เหมือนอย่างชี้บาดแผลคอยขี้เขี่ยแคะให้มันบาดแผลมันมากขึ้นสิ่งสิ่งซึ่งซาตานนำมาใช้ ก็คือเรื่องในอดีตนะครับเรื่องในอดีตหรือความผิดพลาด ความบาปในอดีต เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะครับอดีตของผมผมก็แก้ไขไม่ได้ ผมพยายามที่จะกลับไปแก้ไขมันก็แก้ไม่ได้ บางครั้งพอแก้ปัญหาก็ยิ่งเกิดเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นนี่อดีตบางครั้งเราก็แค่ปล่อยไว้เฉยๆนะครับทำอะไรไม่ได้ เวลาเรามาต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระเจ้าได้ทรงมอบ ชีวิตใหม่ให้แก่เรา คริสเตียนทุกคนได้รับชีวิตใหม่เมื่อเขาต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับในชีวิตใหม่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยพระเจ้าบอกกับเราในความจริงบอกว่า ผู้ใดอยู่ในพระคริสต์นะครับเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะครับในหนังสือสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราต้อนรับพระเยซูคริสต์วินาทีที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยพระเจ้าได้ทรงยกโทษความผิดบาปทุกอย่างในอดีตที่เราเคยทำมาทั้งหมดแล้วนะครับ พระเจ้า ยกโทษและก็ให้อภัย ความบาปในอดีตหมดแล้วยกหมดแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะอดีตเท่านั้นปัจจุบันด้วยอนาคตด้วยนะครับบนไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ได้ทรงรับความบาปของเราไปแล้วความบาปของคุณความบาปของผมพระเยซูรับไปแล้วอยู่บนไม้กางเขนก่อนที่พระองค์จะ ปล่อยพระวิญญาณจิตออกไปพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้วทุกอย่างสำเร็จแล้วความบาปของเราอดีต เสร็จแล้วพระเจ้าลบล้างแล้ว ปัจจุบันพระเจ้าก็ลบแล้วอนาคตพระเจ้าก็ลบแล้วนะครับ มีหลายคนในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโมเสส โมเสสเคยทำบาป ฆ่าคนตายแต่หลังจากนั้นต้องหนีฟาโรห์นะครับต้องหนีกฎหมายของฟาโรห์ ซึ่ง เมื่อโมเสสได้พบกับพระเจ้าหลังจากนั้น โมเสสได้ลืม อดีตของท่านนะครับและมารับใช้พระเจ้านะครับแล้วก็รับใช้พระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่นะครับ อีกคนหนึ่ง ก็คืออัครสาวกเปาโลนะครับอัครสาวกเปาโลเนี่ย ถ้าพูดถึงความบาปอัครสาวกเปาโลบอกว่าในจำพวกคนบาปทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นตัวเอตัวเอหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับความหมายก็คือถ้าเป็นแก๊งอันธพาลเนี่ยอาจารย์เปาโลเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับเป็นหัวหน้า พวกปุโรหิตตามจับคริสเตียนในโบสถ์ไปขังคุกแล้วก็เป็นหัวหน้าในการที่ ฆ่าคริสเตียนเพราะฉะนั้นในความบาปทั้งหลายอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าเลยเป็นเป็นตัวเอกของความบาปทั้งหมดแต่อาจารย์เปาโลเองโมเสสเองก็ไม่ได้ให้อดีต มาทำให้ท่านหลุดออกไปจากทางของพระเจ้านะครับไม่ยอมให้อดีตเนี่ยมาทำร้าย การทำงานรับใช้พระเจ้าในปัจจุบันของท่านนะครับ ในในพระธรรมฟิลิปปีนะครับในพระธรรมฟิลิปปีอาจารย์เปาโลได้บอกไว้ ถึงเรื่องอดีตและทัศนคติของตัวท่านเองท่านบอกว่า พี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า อาจารย์เปาโลมีอดีตที่เจ็บปวด นะครับผมขอเรียนท่านผู้ชมผมก็มีอดีตที่เจ็บปวดนะครับเจ็บปวดหลายๆอย่างนะครับเวลานอนหลับตาก็ ลืมตาก็ฝันถึงสิ่งนั้นนะครับมันมันระลึกถึงนะครับเราเป็นมนุษย์เรายังมีความจำเพราะฉะนั้นเราจำได้แต่เราพยายามลืมมันนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งก็คือลืมมันผ่านพ้นมาแล้ว มันผิดแต่เรากลับย้อนเวลาไปแก้ไขมันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นลืมดีกว่านะครับลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มองอนาคตนะครับให้อดีตมันย้ำเตือนเราว่าเราเป็นคนบกพร่องเราไม่สมบูรณ์อันนั้นพอแล้วแล้ว ให้อดีตสอนเราเพื่อมุ่งไปสู่อนาคตนะครับไม่ต้องไปจดจำมันนะครับให้มันสอนเราไม่ต้องไป หวนคิดถึงความเจ็บปวดจนทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ในขณะนี้เรากำลังโน้มตัวไปหาข้างหน้านะครับในฟิลิปปีบอกเราและอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นนะครับในข้อต่อไปบอกว่าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นนะครับกำลังต่อสู้อย่างเต็มที่มุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับในพระเยซูคริสต์ เหมือนคนกำลังวิ่งนะครับเข้าสู่เส้นเส้นชัยไม่ต้องหันไปมองข้างหลังเราผ่านมาแล้วนะครับ เร่งฝีเท้าบากบั่นอย่างเต็มที่เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัยของของเราให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูตัวอย่างของอัครสาวกเปาโลเนี่ยท่านได้ปล่อยวางอดีต ของท่านไว้นะครับ เราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับให้เราปล่อยวางอดีตของเราไว้ข้างหลังและมุ่งหน้าบากบั่นไปสู่เส้นชัยในข้างหน้าซึ่งพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับท่านให้เราไปรับนะครับ เราจะเห็นได้ว่าซาตานเนี่ยนอกจากพยายามทำให้เราออกจากทางของพระเจ้าหลุดจากแผนการของพระเจ้าในการสร้างเราเนี่ย ซาตานได้ย้ำเตือนอดีตนะครับ ให้เราระลึกถึงอดีตที่เราเคยทำผิดและมันก็ยังพยายามไม่หยุดนะครับ อดีตยังไม่พอนะครับประการที่สองเนี่ย ซาตานย้ำ ถึงบาปในปัจจุบันนะครับ ประการที่สองเนี่ย ซาตานย้ำให้เรานึกถึงบาปในปัจจุบัน อย่าลืมนะครับผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่าตอนพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรานั้นพระองค์ไถ่บาปเราทั้งอดีต ปัจจุบันที่เรากำลังกระทำและบาปในอนาคตที่เรายังไม่ได้กระทำด้วยนะครับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระเราพ้นหมดจดทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับพระเยซูเป็นตัวแทนของเรา เราไม่ต้องไประลึกถึงบาปในอดีตและถึงแม้แต่บาปในปัจจุบันก็ตามนะครับซาตานพยายามทำให้เราท้อแท้ใจ ย้ำเตือนถึงความล้มเหลวบางคนกำลังพยายามเอาชนะความบาป แล้วก็ซาตานก็บอกว่าเนี่ย คุณเคยทำมาแล้ว แล้วไม่มีทางคุณไม่มีทางที่จะพ้นไปได้หรอก คุณเคยทำแล้วคุณก็จะทำอีก ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งซาตานพยายามให้เราล้มเหลวพยายามที่จะทำให้เราท้อแท้นะครับแต่เราต้อง จดจำนะครับว่า เราเคยอ่อนแอในเรื่องอะไรนะครับจดจำด้วยนะครับถ้าเราอ่อนแอในเรื่องอะไรก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยง มนุษย์เก่ายังอยู่กับเรานะครับร่างกายของเราเราไม่สามารถทำลายได้มนุษย์เก่าของเรามันเคยมีจุดอ่อนเรื่องอะไรมันก็เป็นจุดอ่อนในเรื่องนั้นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ซาตานพยายาม นำบาปของเราในอดีตและก็ปัจจุบันมาขยายผล และก็เพื่อที่จะทำให้เราท้อใจไม่ต่อสู้ต่อไปจงต่อสู้ต่อไปครับจงเอาชนะบาปในอดีตที่ท่านเคยทำหรือบาปในปัจจุบันที่ท่านกำลังทำจงพึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์จะให้ท่านได้รับชัยชนะในบาปนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับพระวจนะของพระเจ้าได้สอนเราด้วยว่า อย่าละความพยายามนะครับในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบหกบอกเราว่าเพราะคนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีก แต่คนชั่วร้ายจะตกอยู่ในอาการร้ายคนชอบธรรมคือคนที่มีความเชื่อเราเป็นคนชอบธรรมเราเป็นลูกของพระเจ้าลูกของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราล้มลงเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งนี่ในในภาษาฮีบรูก็คือมันล้มกี่ครั้งก็ได้นะครับเจ็ดนี่เป็นเลขของความสมบูรณ์คือล้มเจ็ดครั้งแล้วก็ลุกขึ้นได้เพราะฉะนั้นพระเจ้ากำลังบอกว่าล้มกี่ครั้งมันไม่สำคัญที่สำคัญคือลุกไหม ถ้าคุณลุกขึ้นก็แสดงว่าคุณยังสู้อยู่นะครับตราบใดที่คุณยังสู้อยู่พระเจ้าจะให้คุณมีชัยชนะแน่นอนนะครับ ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าก็บอกกับเราด้วยนะครับพระวจนะของพระเจ้าให้กำลังใจเราว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นบาปในปัจจุบันนะครับ เรา อธิษฐานสารภาพบาปพระเจ้ายกโทษนะครับ เมื่อคุณผิดพลาดทำอะไรลงไปจงสารภาพบาปต่อพระเจ้าอย่างจริงใจนะครับและก็เรียนรู้ว่าเราผิดพลาดไปเพราะอะไร เรียนรู้ให้ได้ และเมื่อเรียนรู้ได้แล้วจงเดินหน้าต่อไป อย่ายอมให้มารซาตานทำให้คุณท้อแท้นะครับนั่นคือประการที่สองประการที่หนึ่งบาปในอดีตประการที่สองบาปในปัจจุบันนะครับประการที่สามซาตานจะทำให้เราท้อใจนะครับ โดยการที่ทำให้เรามองไปที่พี่น้องคริสเตียน มองไปที่บรรดาคริสเตียนซึ่งเราเคยเชื่อถือเขาเลื่อมใสเขาอาจจะเป็นอาจารย์ของคุณศิษยาภิบาลของคุณอาจจะเป็น ครูโรงเรียนวันอาทิตย์ของคุณหรือคริสเตียนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือคุณ บางครั้งเนี่ยคุณเคยเลื่อมใสเขาคุณเคยติดตามเขาคุณเคย เคารพเขาแต่ปรากฏว่าเมื่อคุณมองเขาเนี่ยอย่าลืมนะครับ การที่เรามีพี่น้องคริสเตียนอยู่ด้วยกันเนี่ยพระเจ้า ต้องการให้เขาอยู่ร่วมกับเราเพื่อที่จะเป็น เหมือนมือซ้ายกับมือขวาคอยชำระคอยหนุนใจกันและกันนะครับเวลาเราเรามองเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจเสมอนะครับควรที่จะใส่แว่นตาแห่งความรักนะครับเวลามองพี่น้องคริสเตียนให้เราใส่แว่นตาแห่งความรักมองด้วยความรักนะครับมองผ่านเลนส์แห่งความรักเนี่ยมองผ่านเลนส์แห่งความรักแล้วเมื่อเรามองด้วยความรักเราก็จะเห็นแตกต่างเราจะเห็นว่าแท้จริงเขาเป็นคนธรรมดาเท่านั้นนะครับเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกับเรานะครับถึงแม้เขาจะเคยประสบความสำเร็จอะไรนะครับเขาก็อาจจะมีจุดอ่อนนะครับทุกคนนะครับ มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อนและมีจุดแข็งของตัวเขาเองซึ่งไม่เหมือนกันจุดอ่อนของคนหนึ่งก็อาจจะเป็นจุดแข็งของอีกคนหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มีสุภาพบุรุษคริสเตียนท่านหนึ่งหรือผู้รับใช้พระเจ้าได้เคยพูดเอาไว้ว่า อย่ามัวแต่เพ่งโทษมองดูคนอื่น นะครับถ้าคุณมองแต่เพ่งโทษคนอื่นเนี่ยเพ่งโทษคนอื่น คุณจะท้อใจและเขาจะทำให้คุณผิดหวัง เพราะฉะนั้นอย่าเพ่งโทษคนอื่นนะครับ อย่าไปเพ่งโทษ พี่น้องคริสเตียนนะครับจงมองเขาด้วยสายตาแห่งความรักเท่านั้น เมื่อเราเพ่งไม่ควรเพ่งโทษคนอื่นควรที่จะมองมาที่ตัวเองว่าตัวคุณจะต้องแก้ไขอะไรนะครับ เราที่เป็นคริสเตียนเราควรที่จะมองและแก้ไขตัวเราเองไม่ใช่ไปแก้ไขคนอื่นคุณไม่มีหน้าที่แก้ไขคนอื่นนะครับคุณมีหน้าที่แก้ไขตัวเองและก็ไม่ไม่มีหน้าที่จะไปเพ่งโทษคนอื่นด้วยนะครับ นั่นคือประการที่สามอย่าเพ่งโทษผู้อื่นนะครับประการที่สี่ครับประการที่สี่ เมื่อเรา ไม่เพ่งโทษคนอื่นไม่มองคนอื่นมองที่ไหนเราจะทำให้เราชนะนะครับเรามาดูกันพระวจนะของพระเจ้าบอกในข้อนี้นะครับจะเป็นข้อสุดท้ายของเราเหตุฉะนั้น ครั้นเรามีพยานหมู่ใหญ่อย่างนั้นอยู่รอบข้างให้เราทิ้งของหนักทุกสิ่งที่ขัดข้องอยู่ และการผิดที่เรามักง่ายกระทำนั้น และการวิ่งแข่งกันที่กำหนดไว้สำหรับเรานั้นให้เราวิ่งด้วยความเพียรพยายามให้เรามองที่ไหนครับให้เรามองที่เส้นชัยนะครับ ให้เรามองที่พระเยซูคริสต์ ให้เราหมายเอาพระเยซูคริสต์เป็นผู้ริเริ่มความเชื่อนะครับให้เราหมายเอาพระเยซูเป็นผู้ริเริ่มความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จ เมื่อเราเป็นคริสเตียนเราเชื่อพระเยซูคริสต์ เราเริ่มต้นเชื่อพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ริเริ่มความเชื่อและเป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อของเราดำเนินต่อไปและความเชื่อของเราจะสำเร็จเสร็จครบบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เมื่อเราไปถึงเส้นชัยนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะเห็นแก่ความยินดีที่มีอยู่ตรงหน้านั้นพระองค์ได้ทรงทนเอากางเขนทรงถือว่าความละอายไม่เป็นสิ่งสำคัญอะไรและได้เสด็จประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าแล้วหลักข้อนี้ก็คือให้ท่านมองนะครับที่พระเยซูเป็นหลักให้มองที่กางเขนของพระเยซูคริสต์เมื่อเราท้อใจให้เรามองที่กางเขนของพระเยซูนะครับว่าพระองค์เจ็บปวดแค่ไหนขณะที่อยู่บนไม้กางเขนพระองค์ต้องรับอะไรบ้างแล้วทำไมคุณรับไม่ได้ พระเยซูต้องทนรับความอับอายพระเยซูต้องทนรับความเจ็บปวดพระเยซูต้องทนรับความทุกข์ทรมานอย่างที่มนุษย์ไม่เคยได้รับมาก่อน การตายบนไม้กางเขนนั้นเป็นการประหารชีวิตที่ทรมานที่สุด เพราะว่าจะปล่อยให้ตายอย่างช้าๆนะครับ ตรึงไว้บนกางเขนกว่าจะตายก็ไม่น้อยกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงพระเยซูคริสต์นั้นก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า ประมาณหกชั่วโมงนะครับประมาณหกชั่วโมงก่อนที่พระเยซูคริสต์จะสิ้นพระชนม์พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนเพราะฉะนั้นนี่อย่าลืมนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเกิดความท้อแท้ใจหรืออยากจะหยุดดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าเนี่ย ให้จดจำว่าพระเยซูใช้ชีวิตของพระองค์ใช้พระโลหิตของพระองค์ไถ่คุณออกมา ความรอดของคุณนั้น ตีราคาเท่ากับชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ใช้ความทุกข์ทรมานของของพระองค์ไถ่เราออกมาจากความรอดเพราะฉะนั้นพระองค์ต้องการให้เรามีชีวิตใหม่ พระองค์ตีราคาคุณสูงมากนะครับพระองค์ให้ ให้ให้ราคาของเราสูงมากเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะท้อแท้ใจหรือหยุดดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับเดินต่อไปนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นให้เราขอบคุณพระเจ้าอย่าล้มเลิกนะครับให้เราเดินอย่างซื่อสัตย์เดินหน้าต่อไปจนกว่าจะถึงเส้นชัยในชีวิตของเรานะครับ เราเดินต่อไปก้าวต่อไปนะครับโดยความเชื่อก้าวทีละก้าวเวลา เราดำเนินชีวิตคริสเตียนเนี่ยผมเคยเป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับเราจะมองไปที่เส้นชัยเพราะว่าเรามองใกล้ไม่ได้ต้องมองไกลนะครับมองไกลมองไปที่เส้นชัยเหลือยังเหลืออยู่อีกกี่กิโลนะครับมองไปที่เส้นชัยแล้วก็ไปทีละก้าวทีละก้าวจนกว่าจะถึงเส้นชัยอันนั้นคือหลักในการดำเนินชีวิตนะครับเช่นเดียวกันกับเหมือนกับวิ่งมาราธอนนะครับอย่าลืมนะครับชีวิตคริสเตียนไม่ใช่วิ่งร้อยเมตร ไม่ใช่วิ่งสี่ร้อยเมตร ไม่ใช่วิ่งแปดร้อยเมตรนะครับแต่เป็นวิ่งมาราธอนสิบกิโลเมตรนะครับวิ่งไปอย่างสุดกำลังค่อยๆวิ่งนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมได้แบ่งปันในเรื่องของศัตรูแล้วนะครับ ผมอยากจะเรียนถามท่านว่า ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของท่านนะครับท่านได้ท่านได้ค้นพบพระประสงค์ของพระเจ้าหรือยัง ถ้าท่านยังไม่พบพระประสงค์ของพระเจ้าหรือยังไม่แน่ใจในพระประสงค์ของพระเจ้า ผมอยากจะขอให้ท่านอธิษฐานอย่างนี้นะครับให้อธิษฐานว่าข้าแต่พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์อยากจะทราบพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตและขอพระองค์ทรงโปรดประทานสำแดง ทางเบื้องหน้าให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเพื่อข้าพระองค์จะได้ทำพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จแล้วอย่าเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะครับให้ ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังและตรวจสอบชีวิตของเราอย่างระมัดระวังและตื่นตัวอย่างระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะไม่ผิดพลาดและหลงกลอุบายของพยามารซาตานสวัสดีครับ